เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าปะการังตัวกลางคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของทีมเรา หลังจากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่สโมสรลิเวอร์พูลให้ความสำคัญมาเป็นอันดับต้นๆสำหรับการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ทีมของเราเสียทางโจเอลมาติปปะการังมากประสบการณ์ออกจากสโมสรไป เมื่อเขาหมดสัญญากับทีมตอนสิ้นสุดฤดูกาลที่ผ่านมา และไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่ ทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว นั่นทำให้ทีมของเราตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะมากหน้าหลายตาในตำแหน่งนี้ และหนึ่งในคนที่ถูกกล่าวอ้างกันขึ้นมาว่าได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทีมของเราก็คืออเลสซานโด บาสโตนี ปะการังตัวเก่งจากค่ายงูใหญ่อินเตอร์มิลาน หลังจากตัวของเขาเองก็เป็นแกนหลักสำคัญที่ช่วยให้ทีมของทางซิโมเน่ อินซากีผงาดคว้าแชมป์ในศึกเกาโชเซเรียอาของประเทศอิตาลีมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว อย่างไรก็ตามล่าสุดก็มีแฟนบอลของเราเองได้ส่งคำถามนี้ไปยังทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะว่ามันมีมูลหรือข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดกันในดีลดังกล่าวข้างต้น ทว่าโชคร้ายที่คำตอบซึ่งทางโรมาโนได้ให้กลับมานั้นก็คือทีมของเราไม่ได้ให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปี อย่างที่มันมีความพยายามจะปั่นกระแสข่าวกันขึ้นมาจากสื่อของทางฝั่งแดนรองเท้าบูท ลิเวอร์พูลกำลังมองหาปะการังตัวกลางคนใหม่อยู่นะโรมาโนกล่าวระหว่างการจัดรายการ Playback แต่ในตอนนี้ทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตนั้นไม่ได้มีการพิจารณาหรือหารือเกี่ยวกับตัวของทางอเลสซานโด บาสโตนี พวกเขากำลังดำเนินการในเบื้องหลังถึงการไล่ล่าตัวปะการังตัวกลางคนใหม่ แต่ในชื่อเหล่านั้นมันไม่ได้ปรากฏ list รายชื่อของทางบาสโตนีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไหนๆก็เปิดประเด็นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับกันบ้าง กับคนที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่ามากที่สุดตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเรอัลโซเซียดัดหลังจากทีมของเรากำลังมีความพยายามอย่างหนักในการเดินหน้าปิดดีลการคว้าตัวเขามาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ให้จงได้ ณเวลานี้มันก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาทั้งสองสโมสรรวมไปถึงทางฝั่งของตัวนักเตะเองด้วย ล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็มีการออกมาอัปเดตความคืบหน้าในประเด็นดังกล่าวให้แฟนบอลอย่างเราๆได้รับทราบโดยทั่วกัน เมื่อเขามีการยืนยันออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าดีลนี้อย่างแข็งขันแม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคกับการที่ทางเรอัลโซเซียดัดเองเริ่มมีหือมีอือและพยายามดิ้นรนเฮือกสุดท้ายในการที่จะรั้งตัวนักเตะเอาไว้กับสโมสรของพวกเขาต่อไป เมื่อมันเป็นเช่นนั้นจึงทำให้เรายังคงมาต้องติดตามดูประเด็นนี้กันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่ามันจะลงเอยมาออกหัวหรือออกก้อยกันแน่ ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าทำงานเกี่ยวกับดีลของทางมาร์ตินซูบิเมนดี้อยู่นะพวกเขากำลังผลักดันในส่วนที่เกี่ยวข้องกับนักเตะโรมาโน่โพสต์ยืนยันออกมาผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลรู้ดีและตระหนักว่าทางฝั่งของเรอัลโซเซียดัดก็มีการพูดคุยกับตัวของทางซูบิเมนดี้เองอยู่ด้วยเหมือนกัน พวกเขาพยายามที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้กับทางสโมสรต่อไป เรอัลโซเซียดัดก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาหากท้ายที่สุดแล้วเจ้าตัวเองลงเอยด้วยการอยู่กับทีมต่อ แต่ทางลิเวอร์พูลเองก็ยังคงเดินหน้าในดีลนี้อยู่นะ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโน่ก็ค่อนข้างจะมีความชัดเจนเลยว่าในตอนนี้มันเป็นการยันกันอยู่ระหว่างทั้งสองสโมสรดังกล่าวข้างต้น เมื่อฟังจากมุมมองของทางฟาบริซิโอ โรมาโน่ในประเด็นนี้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูรายงานข่าวจากประเทศสเปนกันบ้างดีกว่า เมื่อพวกเขาก็มีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับความคืบหน้าในดีลนี้ออกมาโดยเช่นเดียวกันโดยทางเอลดาริโอ วาสโกสื่อจากแดนกระทิงดุก็มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่ทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานให้เรารับทราบกันไปเมื่อสักครู่ แต่พวกเขามีการลงลึกไปในรายละเอียดของข้อมูลเชิงประจักษ์เพิ่มเติมว่าการติดต่อทาบทามเข้ามาจากทางลิเวอร์พูลในการไล่ล่าตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้นั้นทำให้ความภักดีของนักเตะที่เคยมั่นคงอย่างยิ่งยวดกับทางเรอัลโซเซียดัดมาโดยตลอดเริ่มเกิดความสั่นคลอนและไม่ได้แน่วแน่เหมือนอย่างเคย ในตอนนี้มันจึงเกิดเหตุการณ์ที่ตัวของทางโจอาคินอาเปริเบประธานสโมสรของเรอัลโซเซียดัดเองอดทนตรนต่อไปไม่ไหวและต้องกระโดดลงมาเดินเกมนี้ด้วยตัวของเขาเองเพื่อหวังที่จะเกลี้ยกล่อมนักเตะให้กลับมาอยู่กับร่องกับรอย โจคินอาเปริเบประธานสโมสรเรอัลโซเซียดัดได้พบกับทางเอเย่นส่วนตัวของมาร์ตินซูบิเมนดี้เพื่อหารือเรื่องการปรับปรุงสัญญาฉบับใหม่ เอลดาริโอ วาสโก ระบุ แต่ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีมีความลังเลอย่างหนักหลังจากการได้รับความสนใจจากทางลิเวอร์พูลเข้ามา ทางฝั่งของลิเวอร์พูลเองก็พร้อมจะจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโร อาร์เนอร์สล็อตและริชาร์ดฮิวจ์เองก็มีความมั่นใจอย่างมากในข้อเสนอที่พวกเขาได้ยื่นเข้ามาให้กับเรอัลโซเซียดาดและรวมถึงตัวของนักเตะพิจารณา อย่างไรก็ตามการตัดสินใจทุกอย่างในช่วงเวลานี้จะขึ้นอยู่กับตัวของนักเตะเอง แล้วการตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็น่าจะมีขึ้นภายในช่วงสุดสัปดาห์นี้ด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ยังคงอยู่กับประเด็นเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้ของทีมเราอีกเช่นเดียวกัน แต่มาดูเหตุผลเบื้องหลังที่ทำให้ดีลนี้ยังคงปิดกันไม่ลงเสียที หลังจากข่าวที่โหมออกมาอย่างหนักในช่วงแรกก็ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่านี่อาจจะเป็นดีลที่มาแรงแซงทางโค้งและลิเวอร์พูลของเราน่าจะสามารถเปิดตัวเขาเป็นนักเตะใหม่ได้ในเวลาอันรวดเร็วตามสไตล์การทำงานของไมเคิล เอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลของเราและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่เข้ามาเป็นมือขวาคอยช่วยงานอีกแรงหนึ่ง แม้กระนั้นสุดท้ายแล้วดีลนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วอย่างที่มีการคาดหวังกันเอาไว้แม้ว่ามันจะยังคงอยู่ในกรอบเวลาเหมือนที่ทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาเทพเดวิดจากทาง The Athletic ที่เขาได้ออกมาเปิดเผยตั้งแต่ต้นเลยว่ามันน่าจะจบภายในสัปดาห์นี้ ล่าสุดทางเรวิทสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังจากทาง Daily Mail แท็บลอยด์ชั้นนำของประเทศอังกฤษก็ออกมาร่วมให้ข้อมูลในประเด็นนี้อย่างน่าสนใจและมีการลงลึกถึงสาเหตุเบื้องหลังที่ทำให้ดีลการย้ายทีมของทางซูบิเมนดี้มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์ของเรานั้นต้องล่าช้าออกมาและอาจจะไม่ทันใจบรรดาเดอะคอปทั้งหลาย ผมได้รับการบอกกล่าวมาว่าลิเวอร์พูลและริชาร์ดฮิวจ์ยังคงเดินหน้าอย่างหนักเพื่อที่จะโน้มน้าวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ให้ยอมย้ายออกจากสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก สตีลโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง การที่ดีลนี้ถูกชะลอออกมามันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับการยื่นข้อเสนอขอแลกเปลี่ยนตัวนักเตะจากทางฝั่งลิเวอร์พูลแต่ที่มันล่าช้าออกมาก็เป็นเพราะการตัดสินใจของตัวซูบิเมนดี้และโครงสร้างการจ่ายเงิน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลยแต่มาดูการออกมาเปิดเผยข้อมูลจากทางเดวิดออนสตีนกันบ้าง หลังจากเมื่อวันก่อนผมก็รายงานข่าวให้เพื่อนๆรับทราบกันล่วงหน้าไปแล้วว่าเงื่อนไขหลักที่เป็นอุปสรรคของตอนนี้ก็คือความเห็นที่ยังไม่ตรงกันระหว่างทางลิเวอร์พูลกับเรอัลโซเซียดาด เมื่อทีมของเราไม่ได้มีปัญหากับการจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรหรือราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์แต่เราต้องการจะขอแบ่งจ่ายผ่อนเป็นงวดๆในระยะยาวซึ่งตรงกันข้ามกับทางเรอัลโซเซียดาดที่ยืนยันว่าต้องจ่ายมาเป็นเงินก้อนเพียงครั้งเดียวจบ ทว่าสำหรับการลั่นไกเงื่อนไขค่าฉีกสัญญานั้นจำเป็นจะต้องจ่ายเงินก้อนตามที่ทางเรอัลโซเซียดัดต้องการเสียด้วยซึ่งล่าสุดออนสตีนก็ออกมายืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ ลิเวอร์พูลกำลังทำงานเพื่อเซ็นสัญญากับมาร์ตินซูบิเมนดี้มาจากเรอัลโซเซียดัดอยู่ออนสตีนกล่าว เดอะแอธเลติกได้รายงานไปตั้งแต่เมื่อวันพุธแล้วว่าลิเวอร์พูลกำลังทำงานอย่างหนักในเรื่องนี้และโซเซียดัดก็คาดว่านักเตะจะย้ายไปเมอร์ซีไซด์ แต่ซูบิเมนดี้ยังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายแล้วทั้งสองสโมสรก็จำเป็นจะต้องหาข้อตกลงร่วมกันให้ได้เว้นแต่ทางลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินตามค่าฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรซึ่งมันก็ต้องเป็นการจ่ายเงินก้อนเดียวครั้งเดียว ดังนั้นความล่าช้าที่เกิดขึ้นในการไล่ล่าตัวนักเตะก็เป็นเพราะโครงสร้างการจ่ายเงินในดีลนี้ความพยายามในการโน้มน้าวตัวดาวเตะวัย ยี่สิบห้า ปีและความพยายามของเรอัลโซเซียดัดที่จะรั้งตัวเขาเอาไว้ แต่ตัวของนักเตะเองไม่ได้คิดเป็นอื่นตัวเลือกของเขาชัดเจนว่าถ้าไม่อยู่กับสโมสรต่อก็ย้ายไปลิเวอร์พูลเขาไม่ได้วอกแวกกับข้อเสนอจากสโมสรอื่นใด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ที่ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ